สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า SUZUKI SV หกห้าศูนย์ ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เลขไมล์ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรถใช้มือเดียวด้วยนะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์คันนี้สวยใสครับ เหมือนใหม่ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวง ปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะ นี่ เอาละครับ กุญแจให้มาครบ สอง ดอกนะฮะ คันนี้หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยโลโก้ SUZUKI อยู่ครบเลย แฮนด์เดิมนะฮะ นี่เป็นแฮนด์จับโช้คนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับ ตัวสอต่างๆ ไม่มีเรือนรางแม้แต่จุดเดียว ปลอกแฮนด์เดิมครับ แทบไม่สึกเห็นไหมครับ หนึ่งพัน กิโลเมตร แท้ต้องเป็นแบบนี้ นี่ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะฮะ ยังคงเป็นของเดิมครับ นี่เป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้ กระปุกน้ำมันเบรกครับ สวยใสเหมือนใหม่ ไม่มีแตกร้าวแตกลายงามไม่มีขุ่น ประกับคันเร่งดูนะครับ ตัวสอต่างๆเนี่ยไม่มีเลือนรางเลยครับ นี่น็อตฝาถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังสวยครับไร้ริ้วรอยครับ ตัวถังเนี่ยเป็นสีเดิม สติ๊กเกอร์เดิม สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่ง ตัวถังครับต้องบอกว่ามีเพียงรอยขนแมวเล็กน้อยครับแต่ว่าน้อยมากๆ ไม่มีบุบรักยิ้มเลย เบาะนั่งคันนี้ยังคงเป็นหนังเดิมนะฮะ ไม่มีขาด ไม่มีรู fairing ด้านท้ายเดิมสวยครับ สติ๊กเกอร์เดิมนะครับ ไม่มีแลกเกอร์เคลือบแม้แต่จุดเดียวแม้ท่านด้านท้ายนี่ฮะ สติ๊กเกอร์เดิมแท้ครับ ไม่มีแลกเกอร์เลย มาด้านหน้า คันนี้มาพร้อมกับโม่หน้าแต่งครับ ติดรถมาจากศูนย์เลยครับ โคมไฟหน้าเป็นแบบตาเพชรนี่ฮะ นะครับ เป็นหลอดไฟนะครับ <coughs> ต้องบอกว่าตัวโคมเนี่ยสวยใสเหมือนใหม่ แทบไม่มีรอยหินเช่นเดียวกัน แกนโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอน บังโคลนหน้าเดิม นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นะฮะ ดูนะครับ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ แถบสีด้านข้างยังอยู่นะครับ นี่คือ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้แน่นอน ขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งนะฮะ จานเบรกด้านหน้าดูนะครับ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ต้องเป็นแค่รอยแบบนี้ฮะ กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหิน รอยล้มรอยสไลด์ คาลิปเปอร์สวยครับ ไม่มีรอย แผงหม้อน้ำเดิมสวยครับ ไม่มีบุบยุบและรั่วซึมแน่นอนครับ เนียนกริบ คอท่อสวยนี่ครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับมามาดูไฟลิงด้านขวาหน่อย นี่ครับ สติ๊กเกอร์เดิมเต็มครับสีเดิมครับไม่มีเคลือบแลกเกอร์ครับนี่ฮะตัวเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะแข้งเครื่องเดิมสวยนะครับสีเดิมครับน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับมาดูฝาวาล์วหน่อยนี่แห้งใสครับไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนนี่คือ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ครับพักเท้าด้านขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักครับขาเหยียบเบรกหลังนะฮะไม่คดไม่งอแน่นอนกระปุกมันเบรกด้านหลังให้ดูก่อน สวยใสครับไม่มีขุ่นแน่นอนคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งคันนี้เป็นไงครับ นี่ครับโอ้โหขึ้นเร็วลงเร็วครับอัตราเร่งดีมากครับตอบสนองดีเยี่ยม รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดี ไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ โอ้โหสวิงอาร์มด้านขวาครับไร้ริ้วรอยครับไม่มีเก็บงานอะไรทั้งสิ้นครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบรถด้านหลังครับเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับ หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ ต้องเต็มแบบนี้ครับนี่แถบยางด้านข้างยังอยู่ <coughs> ไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ขาวใสเหมือนใหม่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ นะครับพักเท้าด้านซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอแน่นอนครับแข้งเครื่องเดิมสีเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับเฟรมเดิมสวยครับฝั่งซ้ายไร้ริ้วรอยครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะสลิงด้านซ้ายสวยสติ๊กเกอร์เต็ม นะครับแผงหม้อน้ำด้านข้างสวยครับฝาวาล์วสวยแห้งใสเหมือนใหม่นะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ ต้องบอกว่าแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับก็บอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินและรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้า นะครับก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย <coughs> เอาละครับวันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา เอส วี หกห้าศูนย์ ในราคาเบาๆที่สำคัญสภาพป้ายแดงเหมือนใหม่เหมือนออกรถศูนย์นะครับบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนใครหาอยู่รีบมาครับบอกเลย คันนี้พลาดแล้วอดแน่นอนครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ